สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับนาทีนะครับพี่ เขาบอกจะแล้วสี่ EP นี้นะครับนะก็เป็น EP ที่โอ้โหนะครับ ไก่ย่างเป็นเหตุสังเกตได้นะ FC ครับนะ ก็ขนาดป้าเอาไก่ย่างนะครับ ให้แอดมินไปให้ก็ยังมีประเด็นกันนะครับ โดยอีหลันนี่คือตัวหาประเด็น เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับนี่คือตัวสร้างประเด็นเลยนะครับ กล่าวหาป้าต่างๆนานาเรื่องไก่ย่างสี่คือ ขนาดก็เขาก็เอาไปให้ดีๆนะอย่างที่น้าแต่โพสต์เดี๋ยวผมให้ FC ดูนะ FC ครับนะ น้าแต่ได้โพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วครับกับการที่ ป้าได้เอาไก่ย่างนะครับนะ ไปให้ตากับยายนะครับที่บ้าน โดยให้แอดมินนะครับเป็นผู้เอาไปให้ นะครับน้าตาเป็นตั้งแต่โพสต์ที่ชุมชนเนี่ย FC ดูครับ ดู นี่ครับไก่ย่างเป็นเหตุสังเกตได้ FC ครับนี่ขนาดเขาเอาไก่ย่างไปให้นะครับนี่ นะครับ เอาไก่ย่างไปให้เห็นไหมครับ ขนาดไก่ย่างไปให้นี่ยังมีประเด็นเลย ไก่เขาก็เอามาให้ดีๆนะแต่โพสต์นะครับเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว นี่ครับ FC ครับนะมันเป็นสิ่งที่ดี เขาเป็นลูกกตัญญูนะครับเขาเป็นลูกกตัญญู นะ ไม่เหมือนใครบางคนที่เป็นลูกอกตัญญูเอาพ่อแม่มาด่าเอาพ่อแม่มาว่านะครับ มันแตกต่างกันนะครับป้าไม่เคยด่าพ่อด่าแม่นะครับ มีแค่ช่วงนั้นก็คือแค่ น้อยใจที่ บักดำเข้ามาคุมบักเฮียนหมดเลย เข้ามาคุมตาเข้ามาคุมยายเข้ามาคุมพี่คุมน้อง นะครับช่วงนั้นก็เหมือน ป้าแกเหมือนถูกลอยแพอยู่คนเดียว <coughs> ในช่วงนั้น แต่แกก็ไม่เคยด่าว่าตายายแรงๆนะครับไม่มี แล้วก็ไม่เคยเอาข้อมูลในครอบครัวไปให้ใครด่าใครว่า ไม่มี แตกต่างจากลูกคนหนึ่ง นะครับที่ชอบเอาข้อมูลในครอบครัว ไปให้อีคางคก อีหน้าฝรั่งเศส นะครับ เอามาด่าเอามาว่าเอามาวิจารณ์ให้ที่เสียหาย นี่ใครต้องขอชื่นชม มึงบ้านอยู่ซอยเดียวกันมึงบ้านติดกันมึงเคยซื้ออะไรมาฝากตากับยายบ้างไหม นะครับ อย่าเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นนะครับ พ่อแม่กันนะครับไงเขาต้องรักกัน ไม่เหมือนมึง นะครับ ที่นำฟาร์มภายในบ้านเอาไปให้คนอื่นด่าให้คนอื่นว่าให้คนอื่นด่าให้คนอื่นว่า ซึ่งมันแตกต่างกัน นะครับมันแตกต่างกันก็ฝากคิดพิจารณา ขนาดไก่ย่างมึงอย่าเอามาเป็นประเด็นได้เลยนะอีหลันกูก็ยอมใจมึงเลยนะ นะครับเห็นนางลงคลิปอยู่นะครับเห็นนางลงคลิปอยู่เรื่องไก่ย่างเรื่องอะไร ค่อยเอามาเป็นประเด็นกันนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ดีครับเขาเป็นลูกกตัญญู เขาไม่ใช่ลูกอกตัญญู เหมือนลูกมึงนะอีปอบเหลือง นะครับเขาจะซื้อไก่ย่างไปให้ตายายก็คือพ่อแม่เขา นะครับซึ่งเขาซื้อให้ประจำก่อนหน้านี้ก็ เคยฝากโอวัลตินกับ นมไปให้ซึ่งผมเนี่ยซื้อไปให้ช่วงนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไร ซื้อไปให้เงียบๆก็แกฝากให้ตลอดครับแกซื้อให้ตลอด นะครับป้าแกพูดซื้อให้ตลอด นะครับแล้วเมื่อวานป้ายังได้มาพูดไลฟ์สดนะครับในบางช่วงบางตอนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับนะเป็นสิ่งที่ดีคือครอบครัวเขาอะคือมึงจะด่าอะไรกันมึงก็ด่าไปมึงอย่าไปเอาพ่อเอาแม่เขาเข้ามา เป็นเครื่องมือในการทำคอนเทนต์ อย่าไปด่าพ่อแม่ใครนะครับถ้าพ่อแม่มึงถูกด่าถูกว่าบ้างมึงจะรู้สึกยังไง ถูกต้องไหม ใจเขาใจเราครับสิครับนะ ใจเขาใจเรากับเรื่องครอบครัว พ่อแม่เราต้องเอาไว้บนหิ้ง นะครับไม่ใช่มานั่งด่านั่งว่ากัน มันไม่ใช่ มันไม่สมควร มันเห็นแล้วมันน่าสมเพช คอนเทนต์อื่นไม่มีแล้วเหรอต้องเอาคอนเทนต์ตายาย มาด่ามาว่านะเดี๋ยวเรื่องน้ำฝนอีกน้ำฝนแกก็ไม่ได้เล่น YouTube ก็เอามานั่งด่านั่งว่ากัน นั่งทำคอนเทนต์กัน มัน เขาเรียกอะไรอ่ะมัน เหมือนคน ไม่เต็มปะ นะ เหมือนคนไม่เต็มปะคนเพศเนี้ย นะครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามันนะพวกอีหลันพวกอะไรพวกเนี้ย นะครับชีวิตตัวเองยังไม่มีค่าเลย นะครับไปดูพี่โหระพาด่ามันดิ ผมลงไปนะ ไปดูพี่โหระพาด่าดิมันสมควรหรือเปล่าล่ะ นะครับนี่ครับพี่ครับคนที่พยายามที่จะทำให้ฝั่งนู้นนะครับอยู่ไม่นิ่งคือตัวปั่นคอนเทนต์ก็คืออีหลัน นะครับตัวปั่นประเด็นก็คืออีหลัน ตัวปั่นเรื่องราวต่างๆก็คืออีหลัน FC เห็นหรือยังครับ เห็นอะไรหรือยังอ่ะ นี่ครับคือตัวการ ที่สร้างความเดือดร้อน สร้างความชิบหายให้คนในครอบครัวของ อีดำ นะครับแม้กระทั่งไก่ย่างนะครับ ก็ยังเอาเป็นประเด็น นะครับ คือมึงหากินมันง่ายไป ใช่ปะ นะครับ FC ก็คงจะรู้เอาครับนะก็คงจะดูเอานะครับนะว่า ใครเป็นลูกที่ดี ใครเป็นลูกอกตัญญูดูเอา นะครับไม่ต้องไปรออะไรมากมายหรอกแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนยังไง นะครับ ป้าเป็นคนยังไงเราก็ดูคนนี้เราก็รู้แล้ว คนที่มีรู้คุณพ่อแม่บิดามารดาทำอะไรเจริญครับ ทำอะไรไม่ตกอับ นะในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็หาความสุขให้กับท่านบ้าง ไม่ใช่สร้างภาพ ว่ารักพ่อรักแม่ แล้วก็ลับหลังส่งข่าวคนนู้นด่าคนนี้ด่า แล้วก็ไม่ใช่ที่ออกมาติติงพ่อแม่ตัวเอง ไม่สมควร ลูกที่ดีเขาไม่ทำกัน จำไว้ นะครับ ความเดือดร้อนทุกอย่างเนี่ย ของมึงเนี่ยนะดำ มันเกิดมาจากอีหลันตัวเดียวจำไว้ คนนี้มันจะพามึงลงเหว คนนี้จะพามึงลงนรก พวกมึงกำลังดับไฟกัน แต่อีหลันพยายามเติมเชื้อไฟเข้าไป ให้มันแรง เพื่อให้คอนเทนต์มันไม่ตก เพื่อยอดไม่ตก นี่คือนิสัยสันดานของมัน มันเห็นแก่ผลประโยชน์ในการยอดทำ YouTube ยอดวิว มันไม่ได้ผล มันไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมาหามึงเลยนะดำ ฉะนั้น มึงก็ต้องคิดไปพิจารณาเอา ถ้ามึงยังเลือกอยู่คนพันนี้ ชีวิตมึงจะไม่มีความสุข มึงดูเอาแต่ละคนแต่ละคนที่ออกไปเพราะใคร เพราะอีหลัน นะครับ แต่คนคนไปเพราะอีหลัน อีหลันเสี้ยม นะ อีหลันเสี้ยม เสี้ยมมึงไง เป่าหูมึงไง เข้าใจปะ แค่นั้นแหละ มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ใครดำ นะ นี่แหละเหตุผลที่มึงอยู่กับใครไม่ได้ นะครับ เหตุผลนี่คือมึงถึงอยู่กับใครไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็คืออยู่กับใครไม่ได้ ครับ ขนาดไก่ยัง เอามาเป็นประเด็นเลย นะครับนะ คิดแค่นี้พอ นะครับ อยู่ที่ไหนหัวหน้าตายหมด นะครับ ก็ฝากคิดพิจารณา นะดำ เลิกคบได้เลิกคบซะ คนพันนี้ไม่รักมึงจริงหรอก มันจะนำความเดือดร้อนมาหามึง นะครับ ตอนนี้มึงรักกันดี อีกไม่นานหรอกมึงจะแตกแยกกัน อีกไม่นานมึงจะทะเลาะกัน จำไว้ นะ